Man, that boy was standing on that boat, boy.
What's that?
They pull on that boat.
Yeah.
Oh, that, that tail part came off.
Man, I got a light. That's a good shot. <laughs> Wow. It's picking up, and the high tide's coming in too.
How, how, how fast you got wind, you know?
I don't know.
Yeah, it's coming, buddy. It's coming like a hurricane.
Yeah.
พายุเด็บบี้อ่อนกำลังจากเฮอริเคนเป็นพายุโซนร้อน เข้าถล่มฟลอริดาสหรัฐอเมริกา เกิดน้ำท่วมหนัก ดับแล้วอย่างน้อย สี่ ราย ศูนย์เฮอริเคนของสหรัฐรายงาน พายุเด็บบี้ที่มีกำลังแรง เป็นพายุเฮอริเคนระดับหนึ่ง ได้เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เข้าสู่ชายฝั่งอ่าวฟลอริดา เมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ในเช้าวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทำให้เกิดฝนกระหน่ำและน้ำท่วมสูงในเมืองสไตน์แฮสซีที่อยู่ตอนเหนือของรัฐฟลอริดา เมื่อแรกขึ้นฝั่ง พายุเด็บบี้มีความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุโซนร้อนในเวลาต่อมา ภายในเที่ยงของวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานปริมาณน้ำฝนสะสมสูงถึง สองร้อยสามถึงสี่ร้อยหก มิลลิเมตรในบางส่วนของฟลอริดาตอนกลาง สื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีการสั่งอพยพประชาชนในเขตมณฑลซิตรัส ส่วนอีก แปด เขตอยู่ภายใต้คำสั่งอพยพโดยสมัครใจ โดยประธานาธิบดีโจไบเดนได้อนุมัติประกาศภาวะฉุกเฉินสำหรับฟลอริดาเพื่อเตรียมพร้อมรับมือตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ด้านรอน ดีแซนติส ผู้ว่าการรัฐฟลอริดาแถลงเมื่อวานนี้ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าพายุได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย สี่ คน รวมถึงเด็กหญิงอายุ สิบสอง และเด็กชายวัย สิบสาม ปี ที่ถูกต้นไม้ล้มทับ ส่วนผู้เสียชีวิตอีกรายคือคนขับรถบรรทุกที่สูญเสียการควบคุมรถบนถนน พร้อมระบุได้มอบหมายให้หน่วยกองกำลังของรัฐระดมเจ้าหน้าที่กว่า สามพัน คน เพื่อช่วยเหลือประชาชน อีกทั้งระบุว่าพายุเดบบี้ทำให้ชาวฟลอริดากว่า สองแสนสี่หมื่น ครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ ส่วนเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวบินถูกยกเลิก จากนี้พายุเดบบี้จะเคลื่อนตัวไปทางรัฐจอร์เจียและแคโรไลนา หน่วยงานสภาพอากาศคาดการณ์ว่าพายุจะกลับมาทวีความรุนแรงอีกครั้ง เสี่ยงทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมร้ายแรงทั่วภูมิภาคเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยบางพื้นที่ตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกจะได้รับฝนตกประมาณ ห้าร้อยแปดถึงเจ็ดร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร ภายในเช้าวันศุกร์ ทำให้ผู้ว่าการรัฐจอร์เจียและเซาท์แคโรไลนาได้ประกาศภาวะฉุกเฉินล่วงหน้าเพื่อรอรับมือกับความเสียหายที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเช่นกัน